สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการต่อวงจรกำลัง วงจรการกลับทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ3เฟสแบบ Plugging วัตถุประสงค์ สามารถต่อวงจรกำลังวงจรกลับทางหมุนแบบ Plugging ได้ เรามาเริ่มการต่อวงจรกันนะครับ เริ่มต้นคือ ต่อ ลาย1ไปให้หัว F1 แถวที่1ลาย1ไปให้หัว F1 แถวที่1ต่อไป ท้าย F1 ไปให้ หัว K1 แถวที่1ท้าย F1 ไปให้หัว K1 แถวที่1ท้าย K1 แถวที่1ไปให้หัว F3 แถวที่1ท้าย K1 แถวที่1ไปให้หัว F3 แถวที่1นี่ครับ เขาได้ต่อไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ ต่อไป ท้าย F3 แถวที่1ท้าย F3 ไปจ่ายให้ U1 ท้าย F3 ท้าย F3 ก็คือนี่นะครับ T1 นี่ครับ จ่ายไปให้ U1 เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ เรามาดูแถวที่2ต่อไป แถวที่2ลาย2ลาย2จ่ายให้ หัว F1 แถวที่2ลาย2จ่ายให้หัว F1 แถวที่2นะครับ ต่อไปครับ ท้าย F1 แถวที่2จ่ายให้หัว K1 แถวที่2ท้าย F1 แถวที่2จ่ายให้หัว K1 แถวที่2ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเขียนว่าลาย2โอเคนะครับ ต่อไปครับท้าย K1 ท้าย K1 แถวที่2จ่ายให้ หัว F3 แถวที่2ตัวทีตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ท้าย K1 แถวที่2จ่ายให้หัว F3 แถวที่2ท้าย K1 แถวที่2นี่นะครับจ่ายให้หัว F3 แถวที่2นี่นะครับนี่ตรงนี้ ซึ่งเขาต่อกันไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ ท้าย V1 ท้าย F3 แถวที่2นี่ครับจ่ายไปให้ V1 ครับ ท้าย F3 แถวที่2ก็คือ T2 เนี่ยครับ นี่นะครับจ่ายไปให้ V1 ครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ มาดูต่อไป ลาย3ครับ จ่ายลาย3ไปให้ จ่ายลาย3ไปให้หัว F1 แถวที่3จ่ายลาย3นะครับ อันนี้เป็นลาย3นะครับ จ่ายลาย3ครับ จ่ายลาย3ไปให้หัว F1 แถวที่3ครับนี่ครับ ต่อไปครับ ท้าย F1 แถวที่3ท้าย F1 แถวที่3จ่ายไปให้หัว K1 แถวที่3ครับ ท้าย F1 แถวที่3จ่ายไปให้หัว K1 แถวที่3ต่อไปครับ ท้ายของ K1 แถวที่3จ่ายไปให้หัว F3 แถวที่3ท้าย K1 แถวที่3เนี่ยตัวนี้นะครับ จ่ายไปให้หัว F3 แถวที่3นี่ วงจรเขา ต่อกันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไร ต่อไปครับ ท้าย F3 แถวที่3จ่ายให้ W ท้าย F3 แถวที่3คือ T3 เนี่ยนะครับ นี่ครับ จ่ายไปให้ W ครับ W1 นี่ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเราก็มาดูที่ K2 บ้าง เขาต่อกันยังไง นะครับ K2 ครูจะแนะนำวิธีการไล่วงจรง่ายๆนะครับ สังเกตว่าเริ่มต้นที่อะไรครับ หัว K1 ใช่ไหมครับนี่ หัว K1 แถวที่1หัว K1 แถวที่1จ่ายไปให้ นี่ครับหัว K1 แถวที่1จ่ายไปให้อะไรครับ หัว K2 แถวที่3นี่ หัว K1 แถวที่1คือตรงไหนครับนี่ครับนี่หัว K1 แถวที่1นี่ไปแล้วครับ หัว K1 แถวที่1มาแล้ว มาอยู่นี่นะครับ หัว K1 แถวที่1ครับ ไปจ่ายให้แล้วครับ หัว K2 แถวที่3ครับ นี่ครับแถวที่3ก็คือลายอะไรครับ ลาย3นี่ครับ ต่อไปครับ ท้าย K2 แถวที่3นี่ ท้าย K2 แถวที่3ถูกต่อมาแล้วนะครับ ท้าย K2 แถวที่3ไปจ่ายให้เลยครับ ท้ายของ K1 นี่ ท้ายของ K1 แถวที่3ท้าย K1 แถวที่3ครับ ท้าย K1 แถวที่3ก็คือจ่ายเข้านี่นะครับ นี่นะครับ เส้นที่1ผ่านไปนะครับเส้นที่2ครับ หัว K1 แถวที่2ครับ นี่ตรงนี้นะครับ หัว K1 แถวที่2หัว K1 แถวที่2จ่ายให้ หัว K2 แถวที่2เหมือนกัน หัว K1 แถวที่2นะครับนี่ลาย2นี่แบบนี้ครับนี่ จ่ายให้หัว K2 แถวที่2เหมือนกันครับ คือตรงนี้นะครับนี่ เหมือนกัน ต่อไปครับ ท้าย K2 แถวที่2ไปจ่ายให้ ท้าย K1 แถวที่2เหมือนกันครับ ท้าย K2 แถวที่2จ่ายไปให้ท้าย K1 แถวที่2เหมือนกันนี่นะครับนี่ เข้าตรงนี้ครับ ต่อไปสุดท้ายครับ หัว K1 แถวที่3เดี๋ยวดูนะครับหัว K1 แถวที่3จ่ายไปให้หัว K2 แถวที่1หัว K1 แถวที่3เห็นไหมครับนี่ต่อไปเลยครับ จ่ายไปให้หัว K2 แถวที่1นี่แถวที่1เห็นไหมครับ ต่อไปครับ ท้าย K2 แถวที่1ท้าย K2 แถวที่1จ่ายไปให้ ถ่ายไปให้ท้าย K1 แถวที่3ท้าย K2 แถวที่1นี่ครับแถวที่1เห็นไหมครับ จ่ายไปให้หัว K1 แถวที่3หัว K1 แถวที่ โทษทีครับหัว K1 แถวที่1ครับ นี่ K1 แถวที่1ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาต่อวงจรกันคืออะไรครับเริ่มต้นคือ จ่ายเลยนะครับนักเรียนครับ เรียบร้อยและก็ จ่ายไปเลยครับ U1 ก็จ่ายให้มอเตอร์แถวที่ อยู่ไปที่มอเตอร์ U1 V1 จาก terminal ก็จ่ายไปให้ มอเตอร์ V1 ต่อไป W1 ก็จ่ายไปให้มอเตอร์ W1 เรียบร้อยครับ ส่วน U2 V2 W2 เป็น star เอามาทำอะไรกันครับนักเรียนครับก็เอามา จำกันให้หมด นี่เป็นการเสร็จการต่อวงจรครับ วงจรกลับทางหมุนแบบ Plugging ครับ สวัสดีครับนักเรียน